พี่พี่เคยแข่งอะพี่พี่ต้องรู้
ไม่รู้ ไม่ไม่เคยไม่เคยแข่งมาโลไม่เคย
อ้าวมิกกี้ เราไม่เคยแข่งกันเลยเหรอวะโอ้
หนูหนูหนูก็ไม่ได้ warm พี่
กูนึกว่าทุกคนไปเล่นอยู่บ้างอะไรอย่างงี้ถ้ารู้ว่าแต่ละคนไม่ได้ warm
อ๋อเล่น
สองวันที่แล้วกูไม่น่าเล่นเลยอ่ะเล่นเกมอื่น
อ่ะเริ่มใหม่วันนี้แข่งนะครับดีเลยกูที่กูพูดทั้งหมดกูลืมเปิดไมค์
โอเค
<laughs> เขาถามว่าเราพร้อมยัง
มันถามเราว่าพร้อมไหม
ว้าว
ก็ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม ก็เล่นเล่นเร็วจบ
<laughs>
มันก็ต้องพร้อมเปล่าวะ
เร็วก็พักเร็วแค่นั้นเองเราคิดง่ายๆ
จี
ว้าว
กดแล้วนะ
โอเค
โอเค
กูจะยิงใครตายไหมเนี่ย
อ่ะเรากด line up มาก่อนดิ
แฟดเปิดแฟดเปิดได้หมด
มิกเลสอย่างงี้โอเคป่ะหรือให้กูเปลี่ยนคือกูเปลี่ยนได้เป็น smoke
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยได้
โอเค
มันมีความจำเป็นขนาดแล้วเพื่อนเราโยโร่
มีดิ smoke มันก็ช่วยให้มิกเล่นง่ายขึ้นไง
ถ้า ถ้าถามว่ามันโอเคไหมคือด่านนี้มันเป็นด่านสาม
อ๋อ
bomb อ่ะคือถ้าเป็น Chamber ใช่ไหมก็โชว์โหดเลยเพราะว่าเล่นคนเดียวคุมคุม
อ่าฮะ
bomb site C คนเดียว
<laughs> ได้
คือคือ Chamber อ่ะมันจะเป็น Sentinel ตัวเดียวเลยที่ไม่มี skill break อะไรเลยไม่ให้ได้ตอนที่มันเข้ามา
ต้องแม่นเหรอโอ้ไม่เท่าไหร่ไป
ใช่ นั่นแหละแค่นั้นเอง
โอ้ถ้าเรื่องความแม่นมึงทำได้อยู่แล้วบอย easy
เออทำได้อยู่แล้ว
โอ้ถ้าเล่นทุกวันมันก็พอได้อยู่
ไปเลย คือคือวิธีวิธี
Truth in every dream. If you dig deep enough.
เดี๋ยวนะชัมเบอร์ชัม เบอร์เล่นอะไร
Let's find out what they buried.
วะ
Chamber C คนเดียวเล่น Headhunter
เกาะเล็กเกาะเล็กและ Headhunter สี่นัดเลยเหรอมิก
แต่เลยได้เลย ใช่
โอเค
ไม่ต้องใช้ trap ก็ได้หรือจะใช้ก็ได้แล้วแต่เลย
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเอาแม่นเนี่ยที่มึงบอก
มา solo B นะ
ได้พี่
แล้วกดที่อะไรเปิด map ตัว M อ๋อโอเคโอเคไอ้บอยอยู่นั่น
<laughs> กด Caps Lock ได้พี่
อ๋อโอเค Caps Lock
เซตเอ
ซีซีซีมา
สายสองตัวสองตัวสองตัว
A lurk คนเดียว
อันนี้กูต้องช่วยไหมกูต้องไป C ใช่ไหม
ซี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 แรงซีแรง
ยังยังก็ได้มันเล่นช้า C แรง Viper A
เอาละเอาละ
เข้าแล้วเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
อ่ากูมาช่วยกูมาช่วย
ไม่รอ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
รอเอเหรอเอมีตัวปะ
โยกปะ A ล่าสุด Viper
โอ้โหสามสี่ตัวครบเลย ยิงไม่โดน
มันเดินมันเดินไม่รู้มัน
Spike planted.
วู้ฮู้ มิกกี้กูก่อนไหม
เอ้ยมีเมนมี
มีแฟดไหม
มี
เมน
แฟดตรงประตูข้างหน้า
เลสเจ็บ
เป็ดออกไปนี่ใช่ไหม
เลสซ้ายมือเลสซ้ายมือเจ็บตายไอ้เลสเลสมีอีกเลสตัวหนึ่งนะบาย
ใช่ อ่านั่นแหละ
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไม่เห็นมีเหี้ยเลย
เอออยู่หลังบอม
คิวจอยหลังเนินคิวจอย
โอ้โห
หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
ในไทยแล้วก็ เมน
One enemy remaining.
หลังบอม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 
โอ้ย
สวยพี่
เออ
เออ
โอ้โห
นับหนึ่ง
ได้ยังไงวะ
ครับหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ต้องมีเกาะด้วยเหรอเราเนี่ย
มีก่อใหญ่
ควรมีควรมี
เกาะใหญ่
มี
เพราะ
เลยเหรอ
ก็ได้เปรียบพี่
ว่าเขาจะไม่มีเงินใช่ไหมเราเลยต้องใช้ของที่ดีกว่าเขา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่ากูเล่นตามแล้วทีนี้
เราจะได้โอกาสชนะมากขึ้น
ติวเข้มหน้าห้องสอบ
ในห้องสอบ
หน้าห้องสอบในห้องสอบ
ไอ้เหี้ยกูซื้อไว้ตั้งแต่ปีไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี้ย
เอค่ะเอสแกน
เหี้ย
ดูให้อยู่ เอสองอย่างน้อย
อืมให้กูเล่นก่อนไหม
อุ้ย
รอรอตรงนี้แหละ
ซีลอยซีลอยซีลอย
มันแม่นยังวะสองตัวเข้าอีกแล้ว
โดดโดดซีพี่โดดซี
<laughs> ไอ้เหี้ยซีแตกแล้ว
เข้าสิ
ซีเข้าซีเข้าซีเข้า
หน้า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 
เฮ้ยกูโดนอะไรวะมิกกี้มิกกี้กูโดนอะไรไม่รู้ป่ะ
โดน ปิดเสียง
มัน
เหมือน
เฉยๆใช่
ปิดเสียงมันปิดเสียงไม่มีอะไรปิดเสียงเดียว
เอดักนะเอดักเอดัก เฮ้ย โอ้พ่อ
เอกลับเอกลับ
อะไรนะเอาไป
มิกกี้มิกกี้มึงนี่นี่นี่
พี่เอ
ว้าวเอาไอ้เหี้ยมีขวาอีกตัวนึง
มันโยกมาเอเจ็บว่ะ
ไม่โมให้ไม่โมให้ไม่โมให้
โอ้เหี้ยเป็นกองทัพเลยสัตว์
กูตาด่านนี้ยากสุดแล้วด่านนี้ไม่ยากจริง
โอเค
โอเคถ่ายครับ
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อันนี้คือ เราจะอ๋อเราไม่มี
Games are no match for my
ปืนแล้วไอ้เหี้ย
ใช่อันนี้เราจนเราก็
secret weapon.
save เลย
I the Joker.
save พี่ save
save
save เลยแบบเก็บเงินเก็บเงินมันจะมีพอเรากด
ไม่ต้องซื้อสักอย่างเลยใช่ไหม
B ขึ้นมามันจะเขียนว่าขั้นต่ำรอบหน้าเอาให้ได้สักแบบสี่พันสามก็ได้
มันมีตัว
แล้วเราซื้อแค่ skill ได้ไหมวะอืมซื้อ skill แล้วกัน
เรื่อยๆหมดเลย
That works.
มันเปลี่ยนใหม่แล้วเว้ยด่านเพิ่งรู้
แต่ซี มันมันมันเล่นยากจริงซีมจะเล่นยากมากเพราะว่ามันคนเดียวอ่ะ
ไป smoke A
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
สีเงียบสีเงียบ
พ่ออีกแล้ว
ไม่มีเสียงหลุดให้กูเลย
ไอ้ซีซีพีคิวจอยมา
เข้าเข้าเข้าดอเข้าดอ
เอา
ไม่เข้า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 
อะไรวะนั่นอะ
โกบีพี่โกบีโกบี
โอ้ร้อยยี่สิบหก
ไปละ
Spike planted.
เออเออเอาดิ
ลิง ลิงสองตัว
เฮ้ย เฮีย
Last player standing.
โอ้ ยังไม่โดนหัว
ไหนไทยครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยเราโดนแบบว่าอันนี้กูกูซื้อปืนได้ยัง
เจอได้แล้ววินเนี้ย
วันนี้มันปืนละเออ
อ่า
I will get back up. Just give me a nudge.
กูมีปืนเล่นละรอบนี้
I might
แล้วกูต้องใช้แฟลชเมื่อไหร่วะมิกกี้
เดี๋ยวพอเดินไปถึงข้างหน้าค่อยใช้แต่ว่าเดินมาด้วยกันนะเดินมาทางนี้
อ่าโอเค
ถึงข้างหน้าค่อยแฟด
โหสแกนหนูไม่ถึง
อืมแหละ
รอรอรอ
เฮ้ยเต็มเลย
อ่า
ซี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 จะ
โอ้ยิงเข้าไปเลย
คือเดินเยอะมากกระโดดเข้าไปแล้ว
โอเคกูวิ่งไปซีเลยอย่างไว
ได้
โอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยมันนั่ง สี่ตัว
Omen killed.
ถ้าเห็นคิวจอยอะ
ว้ายระเบิด
มันชื่ออะไรวะ
Spike planted.
เฟดเฟดสี่สิบโดนไปฮิตหนึ่ง
Bring them down.
หลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้ายสองตัว
แฟดเข้าไปเลย
Where are
เฮ้ยซ้าย
ไปเมน
แล้วก็เมนหนึ่งหลังซ้ายหนึ่งเมนหนึ่ง
โอ้
แปดสิบ
One enemy remaining.
อ้าวตายกู
เมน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 แทนเมนเมน
ไม่ตายไม่ตายไหว
ข้างนอกซ้ายมือ
วิ่งวิ่งยิงได้เลยวิ่งยิงได้เลย
เอ๊แกแก
ไอ้เหี้ยบอยเมนคืออะไรวะเพื่อน
ก็โทษ
See you in a minute.
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้วอร์มว่ะ
No Radianite for you, man.
ไม่เป็นไรพอๆกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วางเป้าอย่างเหี้ย
ไม่เหงาไม่เหงา
มันล่อกูยับ เลย
Trust me, they will make
ไม่เห็นกูอ่อนแอ
เฮ้ย
mistakes.
ไอ้เหี้ยกูไปกดซื้อปืนเอ้ย
When they do, take
ขายได้ที่ขวา
ไม่ได้ดอกแต่มันเอาไปแล้ว
ขายขายได้ขายได้
ขายได้อันนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อนี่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 ใครโยนมาให้หนู
อ่าโอเคพี่อ่าให้พี่เถอะพี่จน
A gift.
สี่สี่
มาแล้วมาหากูอีกแล้ว
เฮ้ย
เก็บออฟ
จะเข้าซีจะเข้าซีจ่อจ่อ
คิวจอยเดินไปแล้ว
มิกกี้ออกหรือเปล่า
ไปไม่ได้เพราะว่าลูกซอง
หน้าหน้าหน้าบีตัวพี่ตรงนี้ตรงนี้นี่แฟดออกได้
You should run.
อันติ
ไอ้เหี้ยมิกกี้มันอยู่ข้างหน้ากูกลัวจะแฟด
อุ้ยเดินกลับปะ
เฮ้อ
อ้ายิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่ทัน เข้าแล้วเข้าแล้วไหมไอ้เข้าแล้วไป
ใช่ค่ะ
เวลาเราตัดได้
เว้ยแล้วกูแฟดติดได้แต่กูยิงไม่โดน
เข้าสี่เข้าสี่เข้าสี่ เดินกลับสี่
My ult is ready.
สวย
Spike down, C. Bring them
หลังซ้ายหลังซ้าย
เดี๋ยวจะเปิดประตูช่วยตอนซีเมนต์เข้านะ ยิงป้อมได้เลย
Back site ตัวหนึ่งค่ะ
One enemy remaining.
สวยพี่
แม่
Spike down, C.
โอ้ย Waterfall ค่ะ
Waterfall
thirty seconds left.
หนูดูโอเค
พี่ดูสิทีฮะ
อืม เด็ดแล้ว
เออ
เออมาแล้วเว้ย
เอาเว้ย
แม่สุดยอดจริง
มาแล้วกูเปิดคิวได้แล้วแดน
เออเออรอก่อนเพื่อนรอก่อน
มาแล้วมาแล้ว
รอกูก่อนรอกูก่อน
That works.
อ่าเดี๋ยวกู
ตียัดบ่อยมาก
ไม่ไม่เดี๋ยว ยู เอ ไว้ก่อน ยู เอ ไว้ก่อน
อ่า ยู เอ เหรอ
ใช่ใช่อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อน
อ่า
สแกน A ค่ะหน้า
เฮ้ย
A เยอะ
เล่นช้านะเล่นช้าแต่น่าจะจบฟรีเพราะว่าอันติเลยใช่
น้องเลิกคืออะไร
อ๋อ เดิน
เปิดครับ
เลิกเล่น
เฮ้ยไอ้บอยเพื่อน
เลิก
เปิดแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วคิวจอยน่าจะมาเล่นตัวเดียวนะ
คือเขาจบเอ
ที่เหลืออยู่เอ
โอ้ยเปิด tree ค่ะเปิด
ยากอะ
tree
Face your fear!
โอ้ my god
อ่าเดี๋ยวกูรอแฟดเลย
Fire in the hole!
เหมือนโดนบาย
เหมือนจะเข้าเหมือนจะเข้า
โอ้ back site เข้าแล้วพี่
ได้ตัวเดียว
โอ้ยโดนหัวเม็ดเดียวเลยเฮีย
Spike planted.
ให้มาเดินก่อนนะ
เอ้ย
ไปเมียนติให้มาให้มาเดินก่อนนะ
No peeking. One enemy remaining.
เฮ้ย
Last player standing. Like I never left.
อาจจะต้องแก้เลย
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแปดสิบแปดสิบ
Last player standing.
ไม่งั้นมันจะหนี
โอ้สวย
โอ้ยโอ้โห
Well, just got.
หมดจริง
เอ้ยมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ทำไมมันมีหลอดหลอดอ่ะ
คือคือคือถ้าถ้าหมดหลอดจะตาย
ไอ้เหี้ยโหด
อ๋
ถึงบอกว่าเมื่อกี้ต้องแก้
จังวะไอ้น้อง
อให้กวนตีได้เลยป่าวะวินอย่างงี้
เลย ได้จานตีก็ได้
They are so
แล้วอันนี้เราต้องทำยังไง
drop ได้พี่
เอาว่ะ
drop ได้
ต่อมิกกี้
รีมายเสกวินเว้ย
drop ได้ drop ได้พี่แทนพี่แทนพี่แทนขอขอขอปืนขอปืน
That's a good spot.
ฮะอ่ะเอาปืน อ้าวไอ้เหี้ยแล้วใครจะเอาปืนกูวะแล้วจะเอาปืนไปทำไมวะ
พี่แทนคอย
เฮ้ยมามาจะเข้าจะเข้าจะเข้าแล้วนะ
โอ้จะรั่ว
สวยสวย
ว้ายไปด้วย
จะด้วย
ไปแบกจัด
จะรั่ว
ยังไม่มีเพื่อนระวัง
หน้าบีพี่มันเปิดประตูมาระวังเอ
ตรงนี้ไม่มี B ไม่เข้าเรากลับไป A ไหมมิกกี้
อืมดูเอ
อย่าเพิ่ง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 
หรือมันจะเข้า B
ระวังระวังหลอกระวังหลอก
เอแน่เลย
เอแน่เลยใช่
เช็คเอ
เอเอพี่
Welcome to my world.
เข้าไปแล้วใช่ปะ
เข้าแล้ว
อันตีด้วย ไม่รู้มีตัวตุ๋ยหรือเปล่า
โอ้ยสวยครับ
Spike planted.
ไปได้มาไปได้ พี่ดูให้
แฟดออกที่อะไร เนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ยปืนฟรี
ไอ้สัตว์อุ้ยโหดมากพี่
อ้าวเหี้ยเพื่อน
ไม่ได้ลั่นเลยว่ะอันติกู
Teleport's ready.
อ่าย่ากูตีไข่แตกละ
You don't need nightmares.
A gift.
สวยแล้ว
เฮ้ยมันมันมัน warp มัน warp มัน warp ไปตรงนี้กูเห็นมัน warp
อ่ะ
หนูหนู smoke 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 smoke
ได้ได้
ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็น มึงมึงรู้ใช่ไหมมิกกี้มึงเห็นใช่ไหม
double double อ่ะ
อุ้ยเหี้ยแม่ง smoke
ต่อไป
เปิดทุก win ว่ะ
สวยมาก
โอ้พ่อเอ้ย
เบียร์
หน้า A ตัวหนึ่งถอยกลับ
เออมันพาเพื่อนมา trade นะเมื่อกี้
ปล่อย C นะดู B นะ
อ่ะ
แน่
B B B หน้า B ตัว ยังอยู่ Viper ตัวเดียว
Viper ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ smoke ให้
Thirty seconds left.
อุ้ยยี่สิบวิเลยนะเว้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรใครปล่อยของ
ไป C นะ
หนูหนูหนู
อ๋อโอเค
หน้า A พี่หน้า
อ้าว
A เหมือนจะมี
น่าจะ A หมดเลย A หมด
ดอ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 เปิดประตู
เปิดเปิดเปิดเทีย
ไม่ smoke แปดวิ เข้าไปแล้วเข้าไป แล้ว
Ten seconds left.
มีสองตัวพี่
ยังอยู่ที่ที่ตรงออกตัวหนึ่ง
ใน site ตัวนอก site ตัว พี่แพ้ไม่ทันแพ้ไม่ทัน แพ้ไม่ทันชนะแล้วชนะแล้ว
Spike down A. One enemy remaining.
สวย
เฮ้กูยิงหลัง
เนี่ยแหละไอ้เหี้ยหนทางของ เอ พี เอส ยิงหลังไอ้สัตว์
เออเรายิงหลังอย่าง
ดีสุด
เออ
เดียว
เล่น Phantom ได้ฮะไอ้ไอ้นี่ Vandal ฮะ
ได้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 ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะซื้อ Op เล่นดีกว่า
น้องไม้แบกจัดเลย
ไม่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 
สุดยอด
เปิดทุกวิน
มันมาหล่อยบีอะดิ
เฮียยิงไปตั้งสี่ตัวน้องสุดยอดเลยว่ะ
เออ คือเปิดทุกวินน่ะเปิดก่อนน่ะ
อ้าว
เขาเล่นช้ามากแบบช้ามาก
มีแบบมีแบบไม่ออก
ซีพี่
โอเค
โอ้โห
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันยิงกูจากไหนวะทำไมกูไม่เห็นตัวมันเลยวะ
เหมือนจะไม่หล่อยแล้วนะ น่าเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ยินเสียง
ซีซีจะเข้าซีจะเข้าเฟดปล่อยของ
เขาเล่นเขาติด lurk นะเขาติด lurk คนหนึ่งตลอด
อ๋อหรือว่าเมื่อกี้มันเสียง
ติด lurk ตลอด
warp มันขึ้น warp ขึ้นข้างบนแน่เลยวะ
ซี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 จะเข้าซีจะเข้า
C C C เข้าเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว สวยแทน
โอ้สวยพี่ อ้าวแล้วมันมันมากัด
กูโดนอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยโหแล้วไม่มี ตัวดักอะค่ะ
Nightmare's over. I'll find you.
จอยบีจอยบีตัวเดียว
หลังซ้าย
เปิดประตูมาแล้วพี่ เปิดประตูเปิดประตู
Last player standing.
แต่ไทย
sorry
มันปล่อยตัวอะไรมาใส่กูก็ไม่รู้นี่แก
ไม่ดันบีนะเมื่อกี้ดักสุดเลยอะ
เอาเอาแชมเบอร์ไปด้วยไปกันสองคนไหมไปกันสองคนเลย
งั้น
วางแถบแล้วก็ไปดันมีกันสองคนเลยเล่นคู่กัน
งั้นพี่วางแถบแล้วมา
ได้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 
แล้วเราเล่นยังไงวะ
แล้วก็เล่น A สามคนยึด
เราจะดันสุดเหรอไม่
ไม่สุดพี่ดันไปเช็คเฉย
มันมีแท็บอยู่เนี่ย
Drop in a smoke.
ซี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 
ไปละไม่มีใครอยู่ซีเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะดันเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านมัน
ใช่ปะ
ระวังคิวจอย
อ่ะ
ไออีโคนั้นทำไมใช้เป็ด
โอ้ยเราไปจุ่มสโมกเขาไอสัตว์
กูเปิดประตูล่อแทนยาออกนะแทน
อ่า
กูเปิดประตูล่อ
เดี๋ยวกูแฟดตรงเนี้ย
ทำไมตั้งใจ
B เคลียร์ A เคลียร์ C หมดเลยตัวที่เหลือ C หมดเลย
อยู่ใน B อยู่ใน B อยู่ใน B ตัวนึงหลุดเข้าไปประตู
เข้า B เข้า B เข้า B ไป
แฟดแม่งเลยโป๊ะ
เข้าประตูนะ
แทนเจอแทนขวาขวา ไม่รู้มันเดินมายังอะนั่นแหละ
ยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ก็ไป A เลยมีสองอย่าง
เอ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 
เล่นช้ามาก
แทนแล้วแทนแล้วแทนแล้วแทนมุมยันติแทน
ใช้ใช้ติเดินเข้าหาหาเลยใช้ติวิ่งเข้าไปหาเลยเออไป
นั่นแหละแทนตรงนั้นเลย
One enemy remaining.
เออหาหาเลย
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ทีเออเอาเว้ยไป
แล้วกดสิทำไมวะไอ้สัตว์
แบกแบก
พี่มา
ไม่ได้ยิงใครเลย
กดเช็คกดเช็คแทนขอแก้ตัวแทน
เฮ้ยทำไมสติ๊กเกอร์มันเต้นได้ด้วยวะ
แทนขอแก้ตัวแทนซื้อให้กูหน่อยเพื่อน
อ่ะได้ได้ได้โอ้โหเฮียแล้วซื้อของแพงด้วยแต่ตังค์เหลือนี่หว่าโอเคโอเคโอเคเหลือสองพันได้อยู่
อะไรเหลือเหลือแต่ไม่แบก
พี่ขอเก้าสามขอเก้าสาม
ยึดยึดหน้าเอยึดหน้าเอทุกรอบดีกว่าเพราะว่าเพื่อนเพื่อนจะได้เล่นง่าย
อ๋อกูรู้แล้วเฮียมันเล่นยังไงมันว้าไปขวา
อ๋อไอ้กูเปิดประตูมาหาได้
มาไปขวา
ยัดของบีตัว
โดนสโมกกูโดนสโมกนะ
You should run.
เฮ้ยมันคืออะไรวะอันเนี้ย
อันติต้องออก
เราห้ามอยู่ข้างในถ้าแล้ว
เข้าเหรอพี่ไม่โดนดูดอ่ะ
ปล่อยปล่อย
เราเข้าไปไม่ได้อ่ะ
สวย
แปดสิบค่ะเฟส
ไปเข้าแฟดเข้า
Spike planted.
ได้ดิเพื่อนไอ้เหี้ย
เออเออ
ไปก่อนหนึ่ง
เออ
One enemy remaining.
เฮ้ยใครบังกูวะไอ้มิกกี้
ไม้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 
นี่กูวอลปิดเลย
เฮ้ยระวังมาทางเกิดเราเลยเนี่ย
เธอหายไปเลยตัวเนี้ย
Love explosions.
เซฟแล้วมั้งพี่เฮ้ยอยู่นี่
ไหนวะ
เฮ้ย
Last round before the switch.
เจอน้องไม้เข้าไปเป็นทุกวัน
สุดยอด
โหดจริงไม่แต่จริงดูฟอร์มมันแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานก็โหดรู้เลยแบกแน่นอน
ไปแอบดูคนอื่น
เขาหาคนซ้อมในกลุ่มอะไม่มีใครตอบเขาอะ
ไม่มีใครคุยกับหนูเลย
โอ้โห
มีคน
แต่ละคนโปรเจกต์เยอะทั้งนั้นเลยโอ้ยมันมาเหรอวะ
โอ้ยซ้ายวาร์ปแล้ว
มิกกี้น้องปายดูฝั่งนี้ได้ไหมพี่จะดูฝั่งนี้
อ่ะให้หนูดูขวาใช่ไหมคะโอเคได้
ใช่
โอ๊ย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 บักตัวเอง
ลองนะ
หนีแล้วเหี้ย
เข้าปะ
เข้า
เข้าค่ะโอ้โหแปดสิบโอเมนสวยพี่
เข้า เออเฮ้ยเฮ้ยตัดได้อยู่
กูแฟดออกเลยอย่างเท่
สามตัวสามตัว
อยู่ข้างในสองเสียงวางหนึ่งแล้วก็หลังซ้ายหนึ่งอุ้ยเอ้า
เฮ้ย
Spike planted.
Teleport ready.
Last player standing.
สองตัวสองตัวสองตัวท้ายในนั้น
หนูเดินก่อนพี่
อ่า
Face your fear. Last player standing.
โอ้โห
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยสวยๆเข้าหัวกูเฉย
ทำไม
ให้ไม้เลิกแล้วกัน
ได้
เข้าไป
เล่นช้า
ได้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 
ไม่สมองให้
มามามาเขาออกมาเขาออกมา
เราย้ายเลยเราไปซี
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยดัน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 
ซีตัวเดียวซีตัวเดียวซีตัวเดียวไปต้องมานะเพราะสไปพี่ไป
ไปไปเดินข้ามไปไป
ก่อนเพื่อน
ได้เลย
ไป
มีมีป้อมนะต้องยิงป้อมนะ
โอ้ยอะไรหนา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าติดไม่เป็นไรเราย้ายเราย้ายได้เหลือ
เมื่อกี้
skill ปะไปเหลือ skill ปะ
เหลือค่ะ
เหลือ Prowler เช็ค waterfall
ร้อยสาม
เช็ค waterfall เลย
เฮ้ย
เจ็บปะ
เจ็บร้อยสาม
waterfall
อืม
โอ้
พี่บอยได้
Spike down. C.
ตรงดอ
โห sorry เลยหนูลืมไปแล้วหนูมีบอม
สองตัว
ใส่พี่
ก็เมนโลมาก
รอแป๊บรอแป๊บ
มิกกี้กูมีแฟดเพื่อนนี่กูแฟดเลย
Last player standing.
แล้วกูโดนอะไรวะ
ตัวข้างหลังข้างหลังมันมาแล้วเมื่อกี้มันมันรวบ
Thirty seconds left. One enemy remaining.
หนึ่งนัดพี่ใส่โกดไหม
อยู่ไหนวะล่าสุด
มันอยู่ห้องข้างหลัง
สิบสี่วิพี่ต้องเอามันพี่ต้องเอามัน
I have the spike.
Ten seconds left.
เป็นเลยแล้วแต่
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
เหี้ยนิดเดียว
ใช่ครับ
โอ้โหกูยิงโดนมันด้วยว่ะห้าสิบสี่
เราอาจจะจบดีนะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อน
ว้า
เฮ้ยเหี้ยหมา
พี่พี่มันดัก
ปั๊บนี่
เฮ้ยตรงเอตรงเอไม่เจอเลยนะ
ไหม
มีพี่มีอันนึง
น่าจะยาก
คิวจอยอยู่เอคิวจอยอยู่เอ
ลองเดินเออเดิน A ไปยิงป้อมอะไรก่อนเพราะว่าคิวจอยจะอยู่คนเดียว
มัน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 ป้อมตรงทีทีอ่ะต้องเปิดอ่ะทางนั้นอ่ะ
ป้อม ได้
ไปไหนให้กูไปไหนเนี่ยเอเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเราจะเข้าบี
back site พี่แล้วก็
ปล่อย Prowler เลย
ตัว
ปล่อย Prowler เช็คขวานะ
สองตัว A แล้วสองตัว A แล้ว
กูมาแล้วเพื่อนโอ้
ไปสามเลยเอเออยู่สามตัว
Teleport's ready.
Thirty seconds left. Last player standing.
โอเคมาถึงเวลาของเราแล้ว
อันนี้คือเราจะเก่งใช่ไหม
เก่งแล้วเราจะเก่งแล้ว
เฮียกูยิงหัวไปได้เจ็ดสิบแปด
เราจะกำลังจะเก่งแล้วพี่
Whatever happens.
อ่าฮะ
ถึงเวลาเราละ
อ่ะถ้าไปด้วยกันเลยจะไวไหม
ได้พี่ดีปะ
ซีไวอ่ะวิธีวิธีเล่นซีไวคร่าวๆเดี๋ยวเราเอา เอาสแกน Fade ตรงนี้
ค่ะ
เช็คว่าเขาชาร์จ C ไหมใช่ปะแล้วก็เอา Prowler เช็ค waterfall
โอเคพี่
แท็บไหนวะ
แค่นี้พอ
อ๋อแท็บหลังเนี่ยแท็บ
มึงมาให้กูเดินก่อนไหม
หลัง
ใช่ใช่ใช่
กูจะรู้สึกว่าเออกูมีประโยชน์อะไรบ้างไอ้เหี้ย
อ่าไปตามไปเลยไปเลยตามตามเออนั่นแหละ
อ่า
อ่า แล้วพอไปถึงข้างหน้าปุ๊บแฟดแล้วเข้าได้เลย
ระวังระวัง smoke พี่
เดี๋ยวเพื่อนจะ Prowler
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
waterfall เคลียร์
ระเบิดเช็คใกล้ให้ อีกทีนึงอีกทีนึงได้ปะ
ได้พี่
Bring them down.
โอ้ shit
ไปเร็ว
ระวังหลัง site ไปเคลียร์
เร็ว
อ๋อ
นี่มิกกี้เดี๋ยวกูเดินให้เพื่อนไม่มี
มีอีกด้านหนึ่งด้วยนะ
ลอง
เออ
แฟงแฟงพี่ดูอยู่
โอเคฝากด้วยนะ
มัน สโมก waterfall
กันฝั่งนี้เลย
เฮ้ยหลังหลังหลังมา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  หลังออกมาตัวหนึ่งมันเดินผ่านแถบพี่มา
สองได้สองตัวพี่สามหลายตัวพี่
Waterfall waterfall ออก
หลังตายหมดหลังตายหมด
เลสโล
One enemy remaining.
แปดสิบตัวนี้
ข้างบนข้างบน
เฮ้ยมาเอาไป
แบ็ค
เหี้ยโหดจังวะ
มาแล้วเว้ย
เหี้ยเวลาที่เราจะโหดแต่กูไม่มีปืน
ไป control off C เก็บ ulti ใช่ป่ะแล้ว ulti Phoenix เข้า C
ใช่ใช่ใช่พี่ไปเลยไปเลย
แต่รอบนี้เราช้านะอาจจะต้องระวังเลยรอสแกน
โอ้ยยิงไม่ทัน
ไม่มีวิ่งไปเก็บลูกแก้วได้เลย
เก็บออฟ
แล้วกูก็จะต้อง ulti เข้าไปถูกป่ะ
ulti เข้าใช่
กูไปนะ
จะแฟดหรือไม่แฟดก็ได้แล้วแต่อ่า
ไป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 แล้วหนีถอยถอยถอยหนูแพนเปิดอะเล่นนอกได้ยิงจากข้างนอกได้พี่
เฮ้ยมันไอ้นี่มาว่ะ
Fade ร้อย
ไม่มีหลังเลยนะ ไม่มีหลังเลยไม่มีหลังเลย
Face your fear.
ไม่เป็นไรมีไฟมี flash skill เยอะ
ไม่เข้าไปเลยไม่เข้า
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงเลยเลย
ไม่เป็นไรฮะ
สองตัวอีกตัวอีกตัว
Last player standing.
ที่วางกับข้างบนที่วางกับข้างบนไอ้ไอ้ที่วางข้างล่างพูดผิด
โอ้โห
ใช่
สวยแล้วสวยแล้ว
กวนติได้
ต้องซื้ออะไรบ้างไม่ต้องซื้อเลย
บอย drop Sheriff ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
Thank you.
แล้วกูสามารถซื้อ Sheriff เหมือนเพื่อนได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย
ได้
เดี๋ยวให้แชมเบอร์เปิด
I have the spike.
เฮ้ย
เอา Op ไล่เปิดจะได้
ใช้ของเอง
แล้วเรารอ
เออ
จ่อหน้า B รอ อันนี้คือเรามาหลอกเฉยๆเรามาหลอก
อ่ะแล้วกูเข้ามาสลึกเลย
เอไม่เดินเลยว่ะ
กูเดินกลับนะ ระหว่างที่ แล้วกูโดนอะไรนักหนาเนี่ยไอ้ skill มันเยอะจังวะ
พี่เดิน A ได้ปะ
เอ่อถ้าคิวจอยอยู่ C อ่ะเราน่าจะต้องเดิน C อ่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวโซโล่เดี๋ยวโซโล่ให้ C น่าจะแตกได้วาง bomb ชัวร์ไปเดี๋ยวเราจบ C
เอ้าโหมาทางขวาเฮ้ย
อ่ะกูมา C กูมา C เราจะเก็บ Op ไหมเก็บเอง
Spike down. C.
สวยเนี่ยอีกตัว หนึ่งคิวจอยไอ้เลส
Thirty seconds left.
โอ้
สองตัวแทนสองตัวเพื่อน
Last player standing.
โอ้ยิงไม่โดนโอ้โดนแต่ไม่ตายนี่หว่า
ได้วางได้วางอยู่
Spike planted.
ได้สามร้อยพี่ แทนถ่าย
ทำไม
ในที่สุดพี่แทนก็ขอปืนเป็น <laughs> คนคุมน้อยกว่า
ถ้าตีสี่กูเลิกบีได้ปะ
โอเค ได้เลิกบีได้
เออ เลิกบีดีกว่าถ้างั้นอะ
หมายถึงเลิกตอนที่ เพื่อนวางเสร็จแล้วอ่ะ
Who will I spot first?
ใช่เพราะกูไม่ได้ช่วยอยู่แล้วอะ
ให้ให้กูเดินก่อนเพื่อนมึงต้องมีเซตอะไรก่อนกูไปไหม
เดินเลยก็ได้พี่
That's a good spot.
ก็มีแค่สแกนก็พอ
A ดัน A ดันเหมือนเดิม A มา control เหมือนเดิม
โหม่งแม่งเลยเฮีย
Welcome to my world.
มาตีไหนอะ
โอ้มันอันติซีอ่ะ
โอ้ยมันอันติในนี้ว่ะ ทางแม่งอะเดินใส่แม่งเลยเฮีย
อ่ามีพาวเลอร์มีพาวเลอร์
เฮ้ย A A สองตัวอย่างต่ำโอเมนอยู่ A ด้วย
เป็ดอยู่กับหนู
กูเข้ามาข้างในแล้ว
โอเคพี่เนียนเลยเนียนเลยเนียนเลย
บนซ้าย บนซ้ายโดนระเบิด
อืมยิงเลย
สวยครับ
ไหว
จะวางเปิดได้ไหมนะ
ไอหมอนี่
เออซีตัวเดียว
มารู้แล้วว่ากูอยู่นี่
อ่า
โอ้ มามาข้างบนมาข้างบนไอ้เหี้ยกูมาดักอีกแต่กูโดนยิงแทนว่ะ โอ้ย
โอ้โห รถระเบิด
สอง waterfall เลยเนี่ย
เอาเตอร์ฟอร์
One enemy remaining.
ตัวหนึ่ง waterfall เหมือนกัน
สวยพี่
โอ้
มาแล้ว
เอ
ย
ว่ะ
๊ะ
มาแล้วเว้ย
สุดยอด
มาเว้ยมาเว้ยไอ้เหี้ยต้องเงียบไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว
ต้องซื้อไหมตอนนี้
ต้องเล่นเงียบ
ซื้อครับ
ขอปืนหน่อยครับ
ดับได้ดับได้ดับได้
ต้องมีของมีอะไรโอ้ย
โอ้โห
ใช่จริงๆต้องมีเพราะว่าไม่งั้นจะโดนแบบนี้
ไอ้เหี้ยมันยิง carry กูด้วย
เอ้แต่มันมันเห็นมันเห็นมันเห็นกูมันเห็นกูที่เอ
เราไม่ไปได้ไหมวะไอ้เหี้ยกูกลัวว่ะมันมี
โยกมาวะ
snipe อ่ะ
ก็หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าให้ถ้าสไนถ้ายังอยู่อ่ะ ถ้าอยู่
เป็ดอยู่บีอะค่ะ
Reloading.
ไม่สโมกได้แค่ถึงโหยไม่ได้เลยวะ
ไอ้บอยให้กูไปก่อนไหมเพื่อน
เอาดิ
I'll find you.
อยู่ในซ้ายอยู่ในซ้ายข้างล่าง
โอ้สวยพี่
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะน่ะมันทำอะไรวะน่ะ
มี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 ตรงนั้นอีก
เฮ้ยมันอยู่รู้มันอยู่รู้มันอยู่รู้เดี๋ยวกูเดี๋ยว
มีมีพี่พี่ลิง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 ตัว
กูแฟดแม่งเลยเฮียเฮ้ยมันโดนแฟดกูมันโดนแฟดกู
โอ๊ย หนูโดน
กูอันติใส่แม่งเลยสัตว์เดินไล่แม่งเลย
นั่นแหละเพื่อนตรงนั้นแหละ
ยัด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 
You should run.
ขวามือขวามือพี่ สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
มันอยู่สองตัวโอเคโอเคโอเค
ยิงได้ไม่ต้องหนี
โอเค
เฮ้ย
เอายิงได้ปะเนี่ย
สวยพี่ สองตัวลิงเลย
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยใครตายวะเฮ้ยกูเบนน้องตายเฮีย
หนูเอง
หล่นทุกเรา
เอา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  ดันดัน
เราจบเราจบเดี๋ยวเราไปทางเดียวกันนะเดี๋ยวเราจบ C C หมดเลย
โอเค
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเดินอ๋อเสียงเพื่อน
ไม่เพื่อนเราเพื่อนเรา
หนู
เพื่อน
เพื่อนเราเพื่อนเรา
หนูเดิน
โอเค
ขอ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 ลูกแก้ว
อะ
โอเค
อ่ะ
ได้สอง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 
จบบิดแล้วโอเคเข้าเลยเข้าเลยมันเหลือเต็มที่แค่สองตัว
กูโดนอะไรนักหนาวะเนี่ย
ไก่พี่ไก่
ของเพื่อนทั้งนั้นเลยเฮีย
โอ้โหเดินมาถึงนี่แล้วถึงนี่แล้วนะถึงถึงบ้านเราตัวหนึ่งนะ
ยึด waterfall กัน
ไม่แพนไม่แพน
วางเปิดได้ไหม
มันเอามันเอามันเอา snipe ไปน่าจะน่าจะ
อ่า
save มันเอา snipe ไป น่าจะ save Op อะ
เซฟพี่
One enemy remaining.
อุ้ย
สวย Op Op อยู่ ซี ที ระวังนะล่าสุดอะ
มันโผล่มา
มันเอา Op ไปอาจจะอยู่ในโถงโถง A อะ
อันนี้คือกูไม่ต้องไปก่อนใช่ไหม
อ่าไม่ต้องให้มาไปก่อน
โอเค
อย่าลืมบอมนะ
อ๋อเดี๋ยวหนูเอาไป
ไม่มี
I have the spike.
มีมีออฟมีออฟ
โอเคอย่างนี้หวานเลย
โอ้ยไอหมอนี่สัตว์มึง
อยู่ใกล้จัด
เดี๋ยวหนู โอเคค่ะอันติเลยนะพี่
ได้เลย
ได้ได้ได้ตัวหลัง
หวานเลย
ได้สอง
กูไม่เห็นว่ามันจะแฟดเลยวะ
ของคิวจอยยังไม่ได้ หนูอ๋อหนูวางเปิด
โอเมนอยู่นี่ โอเคอยู่นี่สองตัวเลย Waterfall โอเมนกับไวเปอร์ ไวเปอร์โดนไปสี่สิบ
อุ้ยเหี้ยมันมีทนายอ๋อยังไม่ตายนี่หว่า
ตายตายตาย ตาย
One enemy remaining.
อยู่อยู่ที่เดิมที่เดิม
Player standing.
โอ้ย
เออมิกกี้
Attackers win.
ปิดเกมสวยมาก
ไม้แบกสุดยอดไม้เก่งมาก
ยา
ถูกต้อง
รอบนี้ต้องเปิดโหดมากครับทุกคน นี่ขนาดพี่แทนบอกไม่เล่นนะเนี่ย
แบกมากเออพี่หนูเล่นทุกวันหนูยังอยู่ข้างล่างสุดเลยอะ
เออมีแฟดมุมอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่
ไม่กูก็แฟดตามมึงบอกไง
สมสม สมกับสามวันแทนสมกับสามวัน
ได้ก็แบบคือได้ได้จังหวะได้
ไอ้เหี้ยกูเล่นวันแล้วแบบสองสามเกมมีวันแรกแรกๆที่กูเล่นแบบวันหนึ่งแบบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
พี่แทนหนูเล่นหนูเล่นทุกวันหนูยังหนูยังอยู่ข้างล่างสุดเลย
น้องทำให้เพื่อนเล่นได้ไง
หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูดิ assist ตั้งสิบแปดเฮ้ยหรือมันคือตายวะอันที่สองอะ
อันที่สองตาย
ตายนี่หว่าไอ้เหี้ย อ๋อเค
เออแอดซิตั้งสิบแปด
ดี เอ โอเคโอเค
เอาละไปโดนละไม่แต่ถ้าไม่มีไปคนอื่นก็เข้าไม่ได้นะเข้ายาก
ไอ้สัส จริงครับจริง
เล่นยากกันหมด